ผลการปฏิบัติงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหญ้าปล้อง ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผลการดำเนินงานดังนี้ งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ จัดโครงการพัฒนาทักษะผู้เรียนสู่ความสำเร็จ ด้วยกลยุทธ์การเรียนรู้แบบวิเคราะห์รายวิชาบังคับ ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายอัครินทร์คุณแสนรองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยา เป็นวิทยากรให้ความรู้ จัดโครงการส่งเสริมสุขภาพในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยมีพันตำรวจโทชวการธีราพิพัฒน์สารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหนองหญ้าปล้อง นางสาวสมหญิงเนตรแก้วเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงานเป็นวิทยากรให้ความรู้พร้อมร่วมเสวนาร่วมกับคณะครูและนักศึกษาในหัวข้อบุหรี่ไฟฟ้าและภัยจากยาเสพติด จัดสอบการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้รับการนิเทศสนามสอบจากคณะนิเทศสนามสอบจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเพชรบุรี ณ โรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยา งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองมีผลการดำเนินงานดังนี้เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดพิธีมอบเกียรติบัตรสำหรับผู้ที่ผ่านการอบรมหลักสูตรตามโครงการความร่วมมือการผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุระหว่างกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุข หลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุจำนวน เจ็ดสิบ ชั่วโมง โดยได้รับเกียรติจากนายสุรพันธ์ สิทธิชัยนายอำเภอหนองหญ้าปล้องเป็นผู้มอบเกียรติบัตรพร้อมปิดโครงการในครั้งนี้ งานบุคลากรมีผลการดำเนินงานดังนี้ นายโกศินทร์จินดานุชและนางสาวกัญญาศรีเคลือบเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ในการวิเคราะห์ข้อมูล นางปิยากรเทพพันธ์ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหญ้าปล้อง เข้าร่วมการประชุมสรุปผลการนิเทศติดตามการดำเนินการจัดโครงการความร่วมมือการผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุระหว่างกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุข ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมการประชุมติดตามผลการดำเนินงานการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานและการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับผู้บริหารสถานศึกษาข้าราชการเจ้าหน้าที่งานที่เกี่ยวข้อง จัดประชุมข้าราชการและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหญ้าปล้อง ครั้งที่ เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายโกศินทร์จินดานุชบรรณารักษ์ปฏิบัติการและเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมเดินทางติดตามโครงการรถส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ เป็นวิทยากรให้ความรู้ในโครงการพัฒนาประสิทธิภาพและการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาด้านพัฒนาทักษะคอมพิวเตอร์และ ไอ ซี ที โรงเรียนเขื่อนเพชร ชลประทานสงเคราะห์ นางสาวกัญญาศรีเคลือบครูสกรเข้าร่วมการประชุมเสริมสร้างศักยภาพการขับเคลื่อนธนาคารหน่วยกิตลงสู่การปฏิบัติผ่านระบบออนไลน์ จัดอบรมเชิงปฏิบัติการจัดทำรายงานผลการดำเนินกิจกรรมเพื่อการบริหารงานอย่างเป็นระบบให้กับบุคลากร โดยมีนายวาริศลำเลิศ นักวิชาการศึกษาจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเพชรบุรี เป็นวิทยากรให้ความรู้ งานภาคีเครือข่ายมีผลการดำเนินงานดังนี้ นางปิยากรเทพพันธ์ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหญ้าปล้อง เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอ คณะกรรมการบริหารงานอำเภอแบบบูรณาการ กบอ หัวหน้าส่วนรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันทุกตำบลครั้งที่ แปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมประชุมการประเมินโรงพยาบาลตามมาตรฐานบริการสุขภาพที่เป็นมิตรสำหรับวัยรุ่นและเยาวชน วาย เอฟ เอช เอส และมาตรฐานการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นระดับอำเภอ บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหญ้าปล้อง เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรและพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวกานต์พิชชาทองต้าและนางสาวพิมพาล้อมสายครูสกรเข้าร่วมพิธีเปิดโครงการแข่งขันกีฬาประเพณีกินข้าวห่อกะเหรี่ยง อ้างมีทอง ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามกีฬาบ้านห้วยเกษมหมู่สอง ตำบลยางน้ำกลัดเหนือ อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหญ้าปล้อง ขอจบการนำเสนอผลการปฏิบัติงานประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ